ราคาไข่ไก่ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่แพ้วนะ
ไม่แผ่วค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าไข่ไก่ในลาดจังหวัดตรังเนี่ยปรับราคาขึ้นแผงละหกบาทเลยนะคะขณะที่ลูกค้าเนี่ยก็ออกมาห้าซื้อเนี่ยลดลงก็คาดว่าเกิดจากสภาพเศรษฐกิจค่ะ
อืม
หลังจากมีการประกาศปรับขึ้นราคาไข่ไก่ขึ้นแผงละหกบาทค่ะโดยไม่ได้แจ้งถึงสาเหตุที่ต้องปรับขึ้นในช่วงนี้แต่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนรุ่นไก่ไข่หรือว่าไม่ก็สภาพอากาศที่ร้อนจัดก็เลยทำให้ไก่เนี่ยออกไข่น้อยแล้วก็ใบเนี่ยหน่วยเล็กส่งผลให้ไข่เนี่ยค่ะออกสู่ตลาดน้อยประกอบกับต้นทุนในการเลี้ยงก็เพิ่มก็น่าจะเป็นสาเหตุที่มีการปรับราคาขึ้นค่ะ
อืม ด้านนางสาวศิวันมั่นควรแม่ค่ะขายไข่ไก่ที่ลาดซอดทองเย็นควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังบอกนะคะว่าไข่ไก่ในมีการปรับขึ้นเฉพาะเบอร์ศูนย์ถึงเบอร์สี่ค่ะ
อืม
โดยมีผลตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนเป็นต้นมาก็ส่งผลให้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่แผงละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
ค่ะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเบอร์สองค่ะแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเบอร์สามเนี่ยแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วก็เบอร์สี่แผงละหนึ่งร้อยสิบบาทขณะที่ลูกค้ามาห้าซื้อบางรายเนี่ยซื้อทีหนึ่งห้าหน่วยสิบหน่วยปะเนี้ยนะบางรายก็ซื้อยกแผงไปเลยนะคะหรือว่าบางคนก็ซื้อแค่สองหน่วยก็ยังเหมือนกันเฉลี่ยหน่วยห้าบาทก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
โอ้โห อืม อืม ใช่ค่ะ
ยอมรับว่าตอนนี้ยอดขายก็ลดลงนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อของพี่น้องประชาชนที่ส่วนใหญ่หันมาประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ